ซื้อบ้านให้พ่อแม่8คนดังในวงการตั้งใจทำงานเก็บเงิน ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้กับพ่อแม่ ตอบแทนผู้มีพระคุณจะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า โง่เฮงลูกเท่งเถิดเทิงทำเอาเป็นคุณพ่อแม่นั้นยิ้มแก้มปริกันไม่หยุดเลยทีเดียว เมื่อนักแสดงตลกชื่อดังอย่างเท่งเถิดเทิงได้ออกมาเผยความสุขที่ทำเอายิ้มไม่หุบจากการที่ลูกชายคนโตอย่างน้องโง่เฮงได้แอบทำเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับพ่อแม่ โดยทางด้านคนเป็นแม่นั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นพร้อมคลิประบุว่าพี่เฮงแอบซื้อบ้านเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ขอให้ลูกเฮงเฮงรวยๆเห็นลูกทำงานหาตังค์ซื้อบ้านเองพ่อกับแม่ก็ภูมิใจ ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนั้นก็เห็นได้ชัดเลยว่าหลังใหญ่และน่าอยู่เป็นอย่างมากทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกันด้วยยกใหญ่ว่ามีลูกชายที่น่ารักภูมิใจแทนคนเป็นพ่อแม่เลยจริงๆเนยโชติกา นางร้ายหน้าสวยที่ห่างหายไปจากงานในวงการบันเทิงเพื่อเป็นคุณแม่และสร้างครอบครัวอย่างเต็มที่ ซึ่งสาวเนยนั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราสาวยอดกตัญญูคนหนึ่งในวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวเพราะเจ้าตัวได้มีการทุ่มเงินซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับคุณแม่ที่จังหวัดพัทลุง โดยเป็นบ้านชั้นเดียวแต่น่าอยู่เป็นอย่างมากรายล้อมไปด้วยต้นไม้และทิวทัศน์ที่ดี บรรยากาศธรรมชาติเพราะนั่นเป็นสิ่งที่แม่ของสาวเนยชื่นชอบและโปรดปรานมากเลยนั่นเอง หนูเล็กก่อนบ่าย ขยันทำงานไม่หยุดกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงตลกหญิงชื่อดังอย่างหนูเล็กก่อนบ่าย ที่เจ้าตัวก็เคยออกมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่อดีตต้องปากกัดตีนถีบหาเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือกว่าจะมีวันนี้ได้จนได้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทย มีงานเข้ามาเยอะมาก จนพอมีเงินเก็บสะสมได้ และได้ตัดสินใจนำเงินส่วนตัวที่เก็บสะสมจากน้ำพักน้ำแรงของตนมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ภาคใต้แถมยังเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีเป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณที่ยกให้เป็นดารายอดกตัญญูไปอีกคนเลยล่ะจ้า กันเดอะสตาร์ดารานักร้องหนุ่มอย่างกันเดอะสตาร์หรือกันนภัทรอินใจเอื้อที่เป็นอีกหนึ่งในดาราสร้างบ้านให้กับพ่อแม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของเขานั่นเอง โดยหนุ่มกันได้บอกไว้ด้วยว่ารู้สึกภูมิใจในบ้านหลังนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้จะใช้งบที่ไม่น้อย แต่ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สร้างให้กับพ่อกับแม่ ใครก็ตามที่ได้เห็นบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าหลังใหญ่อลังการมากเลยจริงๆชมพู่อารยา ต่อกันที่ดาราสาวแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อย่างคุณแม่สาวชมพู่อารยา ที่ก็ได้ทุ่มเงินซื้อบ้านจัดสวนสวยๆให้กับคุณแม่วารี ที่อยากจะมีสวนสวยๆอยู่ในบ้าน นอกจากจะเป็นการทำสวนสวยๆไว้ให้แม่ของสาวชมพู่ได้นั่งพักผ่อนสูดอากาศดีๆแล้วนั้น ยังได้เอาไว้ให้เด็กๆฝาแฝดวิ่งเล่นกันในสวนอีกด้วย อีกทั้งภายในรั้วบ้านทางฝั่งหน้าบ้านจะเป็นสวนสวยๆไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แต่ทางโซนหลังบ้านนั้นจะเป็นสวนครัวที่มีทั้งกะเพรามะนาว ขิงข่าตะไคร้ผักต่างๆที่เอาไว้ทำอาหาร จะแบ่งเป็นโซนไว้ให้ได้เห็นอย่างชัดเจน งานนี้ได้ทั้งสวนชมวิวและสวนผักสวนครัวกันเลยทีเดียว ใบเฟิร์นพัสกรทุ่มเงินก้อนโตควักกระเป๋าซื้อบ้านหลังใหม่สุดอลังการกันไปเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงตลกสาวอย่างใบเฟิร์นพัสกรลูกสาวสุดรักสุดหวงของนักตลกชื่อดังอย่างจตุรงค์มกจ๊กที่ตั้งใจทำงานเก็บเงินจนสามารถซื้อบ้านหลังโตเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้อย่างที่ฝันเอาไว้ทางนี้เธอยังได้บอกอีกด้วยว่าอย่าแปลกใจถ้าช่วงนี้ขยันออกงานบ่อยๆเพราะคนมีภาระก็ต้องขยันกันเป็นธรรมดาขยันกตัญญูแบบนี้งานเข้ามือไม่ขาดสายอย่างแน่นอน แบมแบมกันพิมุกหรือที่รู้จักกันในนามแบมแบม GOT7 เด็กหนุ่มไทยที่ได้ไปเดินตามความฝันของตัวเองที่ประเทศเกาหลีใต้จนได้เดบิวต์เป็นศิลปินสมาชิกวง GOT7 แต่ต้องชื่นชมเลยว่าแบมแบมนั้นวางแผนอนาคตมาอย่างดีตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวเพราะหลังจากได้เดบิวต์มาได้เพียง1ปีเจ้าตัวก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่อลังการให้กับคุณแม่ที่ไทยทำเอาแฟนๆแห่ชื่นชมในความกตัญญูเป็นอย่างมากเนื่องจากตอนนั้นแบมแบมมีอายุเพียง17ปีเท่านั้นแต่ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่จนสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้จนตอนนี้ก็ยังติดตามความฝันไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ลืมผู้มีพระคุณที่อยู่ไทยเป็นเด็กหนุ่มยอดกตัญญูมากเลยจริงๆ